ในช่วงเวลาชีวิตของพวกคุณ คุณเคยเห็นอักษรแปลกๆพวกนี้ไหม พวกมันคืออักษรที่น้อยคนจะอ่านออก และคุณอาจไม่เคยรู้ว่าอักษรพวกนี้ก็ใช้เขียนภาษาไทย แล้วทำไมเราต้องใช้อักษรอื่นมาเขียนล่ะ มีความลับอะไรในอักษรพวกนี้ที่เราไม่เคยรู้ สงสัยมาพอแล้วใช่ไหม เราจะพาคุณมารู้จักกับ3อักษรยอดฮิตในอดีตกันดีกว่า ตัวแรกแน่นอนว่าคุณต้องเคยเห็นอักขระยึกยือยึกยือแบบนี้สักที่รอบตัวคุณ ลองสังเกตดูสิ ในร้านข้าวที่นั่งกิน ป้ายหน้าร้าน บริษัท ผ้ายัน พระเครื่อง แม้กระทั่งในรถที่คุณนั่งอยู่ อาจมีอักขระพวกนี้อยู่ก็ได้ ตัวอักษรที่ดูคล้ายตัวเขมร แต่ไม่ใช่ภาษาเขมร ใช่แล้ว มันเรียกว่าตัวอักษรขอมไทย แล้วขอมไทยคืออะไร อักษรขอมไทยเป็นตัวอักษรชนิดหนึ่งที่ใช้ในอาณาจักรสุโขทัย ร่วมสมัยกับการใช้อักษรธัมม์ล้านนาในภาคเหนือ และอักษรธัมม์อีสานในภาคอีสาน ที่เราจะให้คุณรู้จักหลังจากนี้ แล้วชื่อขอมไทยตกลงเป็นของขอมหรือเป็นของไทยล่ะ แต่เดิมนักวิชาการด้านอักษรโบราณกำหนดการเรียกชื่ออักษรนี้ว่า อักษรขอม มีอยู่สองรูปแบบคือแบบบรรจงและแบบหวัด ต่อมาทางหอสมุดแห่งชาติได้กำหนดชื่อใหม่ว่า อักษรขอมไทย เพราะมีรูปอักษรคล้ายอักษรขอมโบราณ เมื่อมาถึงมือนักปรับเปลี่ยนที่เก่งฉกาจอย่างคนไทย เราจึงเพิ่มเติมตัวอักษรและวิธีเขียนให้บันทึกได้ครบถ้วนตามระบบเสียงของภาษาไทยเรา ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายได้ค้นหาที่มาของอักษรขอมไทย โดยเปรียบเทียบรูปแบบอักษรและวิธีการเขียนของอักษรขอมไทย กับอักษรโบราณชนิดอื่นๆที่พบในสมัยสุโขทัยและมีมาก่อนสมัยสุโขทัย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอักษรนี้มาจากขอม จากการเปรียบเทียบรูปแบบอักษรและวิธีเขียนอักษรขอมไทยที่พบในจารึกสมัยสุโขทัย4หลัก คือ จารึกพ่อขุนรามพลด้านที่2ภาษาบาลี พ.ศ. 1900 จารึกวัดป่ามะม่วงภาษาบาลี พ.ศ. 1904 จารึกวัดป่ามะม่วงภาษาเขมร พ.ศ. 1904 และจารึกวัดป่าแดงแผ่นที่ 1-3 ภาษาไทย พ.ศ. 1949 กับอักษรโบราณ3ชนิดที่มีอายุก่อนสมัยสุโขทัยในช่วงพุทธศตวรรษที่ 17-18 ได้แก่ อักษรมอญโบราณของอาณาจักรหริภุญชัย อักษรขอมโบราณของอาณาจักรขอมสมัยพระนคร และอักษรกวิของอาณาจักรศรีวิชัย ผลออกมาพบว่าขอมไทยมีรูปแบบคล้ายคลึงกับอักษรขอมโบราณมากที่สุด โดยเฉพาะการมีศกอยู่บนตัวอักษร ซึ่งเป็น signature เฉพาะของอักษรขอมโบราณ ที่มีตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 15 เป็นต้นมา นอกจากพบได้ทั่วไปอย่างที่บอกในตอนต้นแล้ว คุณยังพบตัวขอมไทยได้ในจารึก เอกสารโบราณ ในภาคกลาง ภาคใต้ และภาคตะวันออกของไทย ซึ่งใช้กันมาอย่างต่อเนื่องจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ จนเมื่อในสมัยรัชกาลที่ 5 เริ่มมีการใช้อักษรไทยบันทึกภาษาบาลีแทนอักษรขอม รวมทั้งกิจการโรงพิมพ์และสื่อสิ่งพิมพ์ที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้อักษรขอมไทย ที่เคยใช้จารลงบนใบลาน หรือเขียนบนสมุดไทย ลดน้อยลงเป็นลำดับ และการเรียนการสอนอักษรขอมไทยก็ค่อยๆลดลงไปด้วย ปัจจุบันเราเลยรู้จักขอมไทยแคบๆ แค่การเขียนยันต์ สักยันต์ คาถาที่แปะตามทั่วไปโดยไม่รู้ความหมายหรือความเป็นมาของมัน จบขอมไทยไปแล้ว มาถึงตัวที่สอง อักษรธัมม์ล้านนา อักษรธัมม์นี่มาจากไหน เราพบหลักฐานการใช้ตัวธัมม์ล้านนาในอาณาจักรล้านนามานานกว่า 600 ปี เหล่านักวิชาการเห็นตรงกันว่า อักษรธัมม์ล้านนาพัฒนามาจากอักษรมอญโบราณที่ใช้ในอาณาจักรหริภุญชัย ประมาณพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 เพราะมีรูปแบบอักษรและวิธีการเขียนที่คล้ายคลึงกันมาก เทียบได้จากจารึกมอญที่จังหวัดลำพูน เช่น จารึกพระเจ้าสววาทิสิทธิวัดดอนแก้ว จารึกวัดมหาวัน จารึกอาณาจักรปุญชัย จารึกวัดบ้านหลวย เป็นต้น แม้ไม่พบหลักฐานการใช้อักษรธัมม์ล้านนาหลังพุทธศตวรรษที่ 18 จนกระทั่งถึงพุทธศตวรรษที่ 19 แต่อักษรธัมม์ล้านนาก็ยังคงถูกใช้กันมาอย่างต่อเนื่อง เพราะพบรูปแบบอักษรธัมม์ล้านนาที่เก่าที่สุด ในจารึกลานทองสมเด็จพระมหาเถรจุฑามุนี จารึกเมื่อพ.ศ. 1919 คือพุทธศตวรรษที่ 20 พบที่วัดมหาธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ในจารึกนี้ใช้อักษรธัมม์ล้านนาเขียนภาษาบาลี และใช้อักษรไทยสุโขทัยเขียนภาษาไทยสมัยพระยาลิไทย ช่วงต้น พ.ศ. 1900 การพบการใช้อักษรธัมม์ล้านนาในอาณาจักรสุโขทัยทำให้เราเห็นถึงอะไร ก่อนหน้านี้ภายในอาณาจักรล้านนาได้เริ่มใช้อักษรธัมม์ล้านนามาก่อน พ.ศ. 1919 นานพอควร แล้วจึงค่อยแพร่หลายไปสู่ดินแดนอื่นที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งได้รับอิทธิพลพุทธศาสนาจากล้านนา พูดง่ายๆก็คือไปพร้อมศาสนานั่นแหละ ความนิยมของธัมม์ล้านนาก็ทำให้มีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นในดินแดนที่นำอักษรไปใช้ต่อ เหมือนที่เรายืมตัวขอมมาปรับเอง จำได้ไหม ความ popular ของธัมม์ล้านนาก็พัฒนาเป็นอักษรธัมม์ในที่อื่น อย่างอักษรธัมม์ลาวในประเทศลาว หรืออักษร Sirisarn ในภาคอีสานของประเทศไทย ไหนๆก็พูดถึงอักษรธัมม์อีสานแล้ว เรามาทำความรู้จักกันสักหน่อยดีกว่า เราพบอักษรธัมม์อีสานที่เก่าที่สุดในไทย คือจารึกฐานพระพุทธรูปวัดพระธาตุพนม 1 พ.ศ. 2046 ส่วนในประเทศลาวมีหลักฐานการใช้อักษรธัมม์ลาวที่เก่ากว่า คือในจารึกฐานพระพุทธรูประบุจุลศักราช 852 หลักฐานพวกนี้ชี้ให้เราเห็นว่ายังไงอักษรธัมม์อีสานก็ไม่เก่าไปกว่าอักษรธัมม์ล้านนา แล้วทำไมเราถึงรู้ว่าธัมม์อีสานพัฒนามาจากธัมม์ล้านนา เอาง่ายๆเลย มี 2 ข้อ ข้อแรก พอเอารูปแบบอักษรธัมม์อีสานจากจารึกที่มีอายุช่วงพุทธศตวรรษที่ 22 ถึง 25 เช่น จารึกถ้ำสุวรรณคูหา จารึกวัดวิชัยอาราม จารึกวัดไตรภูมิ ไปเปรียบเทียบกับรูปแบบอักษรล้านนา จะเห็นได้ว่ามีความคล้ายคลึงกันมาก ส่วนใหญ่ใช้รูปเหมือนกัน มีที่แตกต่างกันบ้างเป็นบางตัว เช่นตัวก ตัวพ ตัวข ตัวท ทำให้อักษรธัมม์อีสานแตกต่างจากอักษรธัมม์ล้านนาที่เป็นต้นแบบ ข้อ 2 การเผยแผ่ศาสนาและการอภิเษกสมรสระหว่างพระนางยอดคำทิพย์ พระราชธิดาของพระเมืองเกตเกล้าแห่งล้านนา กับพระเจ้าโพธิสารราชแห่งล้านช้าง มีพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชเป็นพระราชโอรส ซึ่งเสด็จมาครองเมืองเชียงใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2089 ครั้นถึงพ.ศ. 2091 จึงเสด็จกลับไปครองล้านช้าง ในครั้งนี้เองที่สันนิษฐานว่าอักษรธัมม์ล้านนาได้แพร่เข้าไปสู่วัฒนธรรมล้านช้าง เราทำความรู้จักความเป็นมาของทั้ง 3 ตัวอักษรไปแล้ว แล้ววิธีเขียนล่ะ มันพิเศษยังไง สิ่งที่ทำให้เรางงหรืออ่านตัวพวกนี้ไม่ออก คือการมีตัวอักษรวางไว้ทั้งข้างล่างและข้างบนบรรทัดซ้อนกัน ซึ่งเป็นการรับระบบอักษรในอาณาจักรโบราณในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างขอมโบราณและมอญโบราณมาทั้งระบบ เช่นคำว่าหลาก ปกติเราจะเขียนแบบนี้ใช่ไหม แต่ทั้ง 3 อักษรจะเขียนเรียงอีกแบบหนึ่งก็คือ พยัญชนะต้นของคำใช้พยัญชนะตัวเต็ม พยัญชนะต้นตัวที่ 2 ใช้พยัญชนะตัวเชิง เขียนไว้ใต้พยัญชนะตัวเต็ม ซึ่งเป็นการเขียนพยัญชนะซ้อนกันในแนวตั้ง ส่วนตัวสะกดอาจใช้ตัวเต็มหรือตัวเชิงก็ได้ หน้าที่ของอักษรเหล่านี้คือใช้บันทึกประวัติศาสตร์ หลักธรรม วรรณกรรม ไสยศาสตร์ ตลอดจนตำราต่างๆ ส่วนวัสดุที่ใช้เขียนหรือจารมีทั้งแผ่นหิน แผ่นโลหะ ใบลาน และสมุดข่อย ซึ่งในเวลาต่อมา ความนิยมจากส่วนกลางได้เข้ามาแทนที่วิถีเดิมในท้องถิ่น เราเห็นตัวอย่างการใช้ที่ลดลงของขอมไทยไปแล้ว อักษรธัมม์ล้านนาและธัมม์อีสานพบช่วงมรสุมหนักภายหลังการประกาศใช้พระราชบัญญัติประถมศึกษาตั้งแต่พ.ศ. 2464 เป็นต้นมา ทำให้คนท้องถิ่นหันไปเรียนอักษรไทยในโรงเรียนกันมากขึ้น การใช้อักษรท้องถิ่นที่เคยมีก็เลยลดน้อยลง ทำให้เด็กหรือคนช่วงหนึ่งไม่สามารถเขียนหรืออ่านตัวธัมม์ล้านนาหรือธัมม์อีสานได้ แต่คุณยังไม่ต้องเศร้าหรอก ความฮิตของธัมม์ล้านนาและธัมม์อีสานได้พุ่งขึ้นอีกครั้ง โดยการฟื้นฟูการศึกษาตัวธัมม์ขึ้นมา ในสถาบันการศึกษาและตามวัดต่างๆ ในปัจจุบันทำให้มีผู้รู้อักษรธัมม์เพิ่มมากขึ้น แถมยังมีงานถอดอักษรจากคัมภีร์โบราณมาเป็นอักษรไทย ไหนจะงานวิจัยตลอดจนตำราเรียนอักษรธัมม์ ธัมม์ล้านนากลับมา popular ก่อนธัมม์อีสานหลายสิบปี โดยอักษรเหล่านี้ถูกปรับเปลี่ยนวิธีการใช้และการเรียนรู้ให้อยู่ร่วมกับเทคโนโลยีในโลกปัจจุบัน มีเว็บไซต์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับอักษรขอมไทย ธัมม์ล้านนา ธัมม์อีสาน มีการสร้างฟอนต์สำหรับคอมพิวเตอร์ สร้างสิ่งพิมพ์ สติกเกอร์ และมีสื่อการเรียนรู้ที่บุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ในช่องทางต่างๆ เช่น YouTube Facebook ที่เราเห็นกัน รวมถึงมีสถาบันการศึกษาที่เปิดสอนอักษรขอมไทย อย่างสาขาวิชาภาษาไทย ภาควิชาภาษาตะวันออก คณะโบราณคดี ที่เปิดสอนในหลักสูตรปกติ และจัดอบรมแก่บุคคลทั่วไป ถ้าคุณสนใจหรืออยากอ่านอักษรพวกนี้ออก ก็ติดตามข่าวสารภาควิชาเราได้ที่ Archaeovative ศิลปากร ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเรา ซึ่งจะมีคลิปความรู้ใหม่ๆออกมาอัปเดตอยู่ตลอด สวัสดีครับ